Car2Day Update
มิตซูบิชิเผยภาพ Mitsubishi Outlander PHEV รุ่นปรับปรุงอย่างเป็นทางการ หน้าตายังคงเดิม ปรับลุคเล็กน้อย ไฟหน้า LED ไฟ Daytime Running Light LED เติมสีฟ้าในกรอบนอก ชุดกระจังหน้าใหม่ ชายล่างสีเงินพร้อมไฟหรี่ ไฟตัดหมอกหน้าแบบ LED มีที่ฉีดล้างไฟหน้ารถ ไฟท้ายออกแบบใหม่ และไฟตัดหมอกหลัง LED ล้ออัลลอยลายใหม่ขนาด 18 และ 20 นิ้ว ภายในมาแบบ 3 ตอน 7 ที่นั่ง และ 2 ตอน 5 ที่นั่ง เบาะนั่ง หุ้มวัสดุกึ่งหนังแท้ two-tone เพิ่มขนาดหน้าจอสัมผัสใหม่เป็น 12.3 นิ้ว รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย ลำโพงชุดใหม่จาก Yamaha เพิ่มฟังก์ชัน ล็อกและปลดล็อกประตูจากระยะไกล ผ่าน My Mitsubishi Connect พื้นที่สัมภาระด้านท้ายเมื่อพับเบาะแถวที่ 2 และ 3 สูงสุดถึง 1,390 ลิตร ขุมพลังเบนซิน MIVEC ขนาด 2.4 ลิตร ให้กำลัง 128 แรงม้า แรงบิด 195 นิวตันเมตร จับคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัว แบตเตอรี่ลิเธียมไอออน เพิ่มความจุเป็น 22 กิโลวัตต์อาวให้กำลังรวมสูงสุด 380 แรงม้า โหมดไฟฟ้าวิ่งไกล 100 กิโลเมตร Mitsubishi Outlander PHEV MY 2025 ประเดิมที่ญี่ปุ่นช่วงปลายปีนี้